ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อปฏิตาค่ะ
ปาทิตามีปัญหาอะไร
มาสื่อถึงพ่อค่ะ
แล้วลึกถึงคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อตายไปแล้ว
ค่ะ
อายุ
ตอนเสียอายุ78ค่ะ
78ตายไป12ปี
11ตอนนี้11 ปีเมื่อเช้าลืมบอกถูกค่ะ
11 ปีกว่านิดหน่อย
ค่ะ
ท่านเทวดา บิดาชื่อนายบุญส่ง สามสัง ตอนนี้มีสุขมีทุกข์ อยู่อย่างไรบ้าง
ชื่อบุญส่งใช่ไหมท่าน
บุญส่ง
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
78ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
11
12ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
โรคอะไรติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ก็เป็นบางครั้ง
ตามโอกาส
ตามโอกาส
ทำอาชีพอะไรหนอ
ขายกาแฟค่ะ
ขายกาแฟ
ชื่อบุญส่งใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
อยู่ที่ไหนกันเล่าแลเป็นคนดินแดนไหนกันเล่าเอ่ย
คนสุพรรณ
คนสุพรรณ
สุพรรณใช่ไหมหนะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
บุญส่งเคยเลี้ยงไก่หรือฆ่าไก่ไหมเล่าครา
ตอนเด็กๆไม่เคยเห็นค่านะ
ไม่เคยเห็น
ค่ะ ไม่เคย
แล้วเลี้ยงไก่ไว้มั่งไหมเล่าแลไก่ชนไก่ตีนั่นแหละข้าเห็นไก่อยู่ในนั่นแหละท่านถูกขังไว้ใส่กรงนั่นแหละนะหรือไม่ใช่ข้อฝาชีข้อนั่นแหละครับเขาเรียกว่าอะไรกันนะแหละท่านเอ่ย
เลี้ยงค่ะเลี้ยงแต่เลี้ยงบ้าง เลี้ยง อืม <laughs> อาจจะมีนะ
เขาเรียกว่าซุ้ม
ถ้าว่าบุญส่งท่านเอ๋ยต้องเลี้ยงไก่ชนไว้แน่นอนเลยนะงั้นคงไม่ไปเกิดเป็นไก่หรอกครับจริงไหมเล่านะอีหนูให้เอ่ยมา
อืม ค่ะแต่เห็นเคยเห็นตะลุงเลี้ยงแต่ไม่เคย
ร้านกาแฟมันก็ต้องเป็นที่
เออแต่ว่าสมัยเด็กๆอะตอนลูกเด็กๆอ่า
เขาก็ต้องเป็นที่สุมหัวของพวกนักเลงไก่อยู่แล้ว
มันพุ่งมันโซเลยแหละท่านเอ๋ย
น่าจะตอน ไม่ตอนเด็กๆอ่ะ
ข้าเห็นเลยนั่นแหละนะเช็ดหน้าเช็ดตาให้ไก่ด้วยนั่นแหละค่ะเคยเห็นไหมนะเช็ดขี้ตาให้ไก่เอ๋ย
อืม
แปรงฟันล้วงคอให้ไก่ด้วย
อืมน่าจะตอนเด็กๆกับตอนลูกเด็กก็ไม่เคยเห็น
เคยเห็นใช่เปล่า
ตอนเด็กๆยังไม่เคยเห็นนะมันตอนน่าจะตอนที่ยังหนุ่มๆมีลุงค่ะลุงพี่ชายพ่อก็เป็น
แต่ว่าสังคมแถวนั้นเขามีเรื่องไก่เปล่า
ตีไก่อ่า
อ๋อมันก็พูดง่ายคนขายกาแฟก็ฟังไปด้วยโม้ไปด้วยเมาไปด้วย
คงเป็นชีวิตสมัยพ่อหนุ่มๆอะครับ
ในที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลัวมาเลี้ยงบ้าง
ตอนนั้นยังทำนาอยู่นะเพิ่งกาแฟขึ้นมาขายหนหลังนี่
เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆสังคมไก่แล้วก็เลยร่วมหัวรวมท้ายไปด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ไปเป็นอะไรแล้ว
เป็นไก่ที่ท่านเอ๋ยจะเป็นอะไรเลยนั่นแหละนะเพราะใจผูกมัดตรงนั้นนั่นแหละครับนั่นแหละนะเวรกรรมให้เป็นเช่นนั้นเอ๋ย
อืม
โอ้พ่อไปเป็นไก่แล้วไปชนด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทั้งชนทั้งตีเลยนั่นแหละนะแพ้มาก็ต้มกินซดน้ำนั่นแหละค่ะชื่นคอหนาใส่ขาเยอะๆเอ๋ย
โอ้ พวกนักเลงไก่ ตายไปก็ไปเป็นไก่ชนอยู่งั้นน่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ต้องชนอีกกี่ชาติเนี่ย
นับไม่ถ้วนนั่นแหละนะแล้วแต่บุญมีเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะนับดูว่ากรรมหมดเมื่อไหร่นั่นแหละ
ไอ้พวกที่ตีไก่นี่สุดท้ายก็ไปเป็นไก่ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เห็นใครยังไม่พอเกิดชาติใหม่อีกท่านเอ๋ยก็โดนเขาขู่เข็นเข็นฆ่ากันเลยนั่นแหละนะถูกเบียดเบียนทุกการทำมาหากินครา
เล่าร้อนตีกันทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่มีเรื่องสุขใจนั่นแหละนะมีแต่ความทุกข์ใจนั่นแหละค่ะถ้าเราบอกแว้งหนาก็จะลงไม้ลงมือนั่นเอ๋ย
สงสารพ่อยัง
สงสารค่ะ
สงสารแล้วอยากจะช่วยพ่อเปล่า
ช่วยค่ะช่วย
ขอช่วยพ่อที
ช่วยบุญส่งใช่ไหมท่าน
ทำ ใช่แล้ว
60 วันนั่นแหละนะอย่ามาต่อรองแหละค่ะ60 วันเด็ดขาดนะแหละท่านเอ๋ย
ไหวไม่ไหว
ไหวค่ะ
เมื่อไหร่
วันที่ 27นี่ค่ะ
27 ธันวาคมนี้จะจัดให้พ่อบุญส่ง 60 วัน
พอดี ค่ะ พอดีครบวัน เสียพอดี
ถ้าอย่างนั้นท่านเอ๋ยให้นางนี้เลยนะเอาหนังสือสวดมนต์ให้บุญส่งนั่นแหละค่ะชุดขาว2
ค่ะ
ชุดหนาแหละท่านแน่พระพุทธรูป1
ค่ะ
องค์ท่านเอ๋ยสังฆทานด้วยเลยนั่นแหละนะสังฆทานเป็นผลไม้และผักนั่นแหละค่ะปล่อยสัตว์หนาให้มาก50
ค่ะ ได้
ตัว
ได้ค่ะได้
ได้ไม่ได้
ได้ค่ะได้ได้
ใจจริงจะให้ปล่อยไก่ท่านเอ๋ยมีได้ไหมเลยเล่าล่ะนะบุญส่งจะได้บุญนั่นแหละค่ะ
ไม่ได้เราปล่อยเดี๋ยวก็กลายเป็นไก่ต้มไปเลย
นั่นสินะแหละท่านเอ๋ยงั้นปล่อยสัตว์แทนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วจะได้ให้เขามีชีวิตอายุยืน
อะไรก็ได้ใช่ไหมไก่มันมีพวก
เรียบร้อยนายบุญส่งเตรียมรับบุญ จากลูกด้วยไปได้
ซื้อสวดมนต์กี่เล่มดีหลวงพ่อปู่
สองเล่มนั่นแหละ
ชุดขาวสองชุด
ครับ สังฆทานครับ
ผักผลไม้ค่ะ
รายต่อไป